สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการเพิ่มยอดไลค์นะครับ จะเป็นไลค์ของอ่าแพลตฟอร์ม Facebook นั่นเองนะครับ จะเป็นไลค์ชาวต่างชาตินะครับ ในส่วนนี้ที่ผมจะมาเพิ่มเนาะอ่าก็จะทำเพิ่มกันยังไงนะครับ ก็มาดูกันได้เลย อย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เปิด Google ขึ้นมาอ่าแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า เค เอ็ม ขีดเทียบแบบนี้นะครับ อ่านี้นะครับ หรือแม้กดลิงก์ด้านล่างมาได้ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเนาะสำหรับการเข้าเว็บไซต์อ่าพอเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับให้ทุกคนนะครับมาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลรหัสผ่านงานรหัสผ่านนะครับให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนเลยอ่าอีเมลนั้นนะครับสามารถมั่วได้เลยเนาะชื่อผู้ใช้งานก็สามารถมั่วได้เลยนะครับในส่วนนี้อ่าแล้วก็ติ๊กสองช่องนี้นะครับเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันไปได้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะที่ขี้เกียจทำการกรอกนะครับให้ทุกคนนะครับมาตรงสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ของเรานั่นเองนะครับก็จะมีล็อกอิน Gmail เนาะก็กดไปได้เลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปล็อกอินกันนะครับ อ่าแล้วก็เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์นะครับให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันอ่าหมวดหมู่นะครับมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกใช้งานนั่นเองนะครับเนาะหมวดหมู่ตัวนี้ก็สามารถอ่าเลือกใช้งานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะครับ ไอ จี หรือว่าจะเป็นอ่า Shopee ไลน์ Telegram แล้วก็ Twitter นั่นเองนะครับอ่าขึ้นแบบนี้นะครับให้ทุกคนหาหมวดหมู่ที่ตัวเองต้องการจะเพิ่มนั่นเองนะครับก็จะเป็นเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์อย่างนี้อ่าถูกใจไลค์โพสต์นะครับหรือว่าเป็นเพิ่มคนเข้ากลุ่มรีวิวนะครับเพิ่มชั่วโมงรับชมนะครับของคลิปวิดีโอได้เหมือนกันนะอ่าเป็นการเปิดการหารายได้นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นคนดู live stream นะครับเป็นการดัน feed live stream นะครับที่ไม่มีคนดูเนาะอ่าสามารถดัน feed ได้เลยนะครับอ่าแต่ผมก็จะมาในหัวข้อนี้นะเป็นถูกใจโพสต์ทับรูปวิดีโออ่าแล้วดูตรงหัวข้อบริการกันต่อนะครับบริการนะครับทุกคนเลือก rate ราคาที่ต้องการได้เลยเนาะอ่าเขาจะมี rate ราคาที่บอกอยู่นะครับ อ่าก็บอกราคาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพดีที่สุดนะครับอันดีอ่าหรือว่ารวดเร็วนะครับทันทีก็มีบอกหมดเลยนั่นเองนะครับอ่าก็ให้ทุกคนทำการเลือกเลยอ่าส่วนผมนะครับก็จะมาเอาเป็นหัวข้อตัวนี้แล้วกันนะครับเนาะอ่าจะเป็นตัวนี้นะครับเป็น ไอตัวนี้นะครับ แล้วเจอหัวข้อลิงก์อ่าลิงก์ตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับทำการหยุดอ่านก่อนนะเพราะว่าตรงนี้นะครับ อ่าเพราะถ้าเรานะครับใส่ลิงก์ผิดไปเนาะลิงก์ตัวนี้นะครับจะไม่สามารถทำการปั๊มได้นะวิธีการเอาลิงก์นะครับง่ายๆเลยอ่ากดไปที่วันที่และเวลาของโพสต์นั้นนะแบบผมแล้วก็ปรับโพสต์เป็นสาธารณะนะครับทำการกรอบลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับเพียงเท่านี้ก็ได้แล้วนะลิงก์และเจอข้อปริมาณนี่คือปริมาณยอดไลค์นะครับขั้นต่ำหนึ่งร้อยเนาะสูงสุดห้าหมื่นก็ปั๊มไปร้อยหนึ่งนะครับอ่าค่าบริการเด้งขึ้นมาให้กดสั่งซื้อได้เลย ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นแบบนี้ทุกคนนะครับทำการรอ ยอดไลค์เพิ่มขึ้นนะครับง่ายนิดเดียวเองแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับเนาะง่ายมากๆเลยแบบนี้อ่าก็ปลอดภัยนะไม่ใช้รหัสนะครับต้องเว็บไซต์ตัวนี้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับก็อย่าลืมเนาะก็กดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยหากผมมาแนะนำการใช้งานเว็บไซต์สักนิดหนึ่งนะครับจะมีบอร์ดกำลังซื้ออยู่นะครับ อ่าเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับ สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะ ถ้ายอดมันไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ เอาเลขออเดอร์ตัวนี้ไปแจ้งเขาเนาะอ่าเดี๋ยวเขาจะดูแลให้นะครับ แล้วก็จะมีหัวข้อลิงก์นะครับ แล้วก็วันที่เวลา อ่าหัวข้อ ค่าบริการนะครับ หรือว่าหัวข้อปริมาณก็มีบอกหมดเลยนั่นเองอ่ะหัวข้อต่อไปจะอยู่ที่การเติมเงินนะครับ
การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ ห้า ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่า อั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับ อ่า ถ้าใครนะครับสนใจสัตว์ลากสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับ อ่า เราก็จะมีแบบ อ่า เป็นสแกนแนบสลิปนะครับ อ่า ทุกธนาคารเนาะ เราสามารถเอาสลิปนะครับ อ่า มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลย อ่า หรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับ คำแนะนำตรงกลางเนาะ อ่า ในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับ อ่า แล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็น อ่า ตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับ ก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงิน อ่า หรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับ ที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะ อ่า แล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะ อ่า แล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะ แล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลย อ่า แล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับ อ่า หรือว่าถ้าใครนะครับ อยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่า อ่า อยากให้แอดมินเร่งไวๆเลย ก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะ อ่า สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรง อ่า ก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เขาจะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับ ทางไลน์เนาะ อ่า แล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะ อ่า ลิงก์ของเรานะครับ ก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม อ่า หรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเราเนี่ยแหละ อ่า ส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับ อ่า อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ อ่า ก็หมดแล้วนะครับ ในแต่ละหัวข้อนะครับ อ่า ผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
อ่าแล้วครับตอนนี้ยอดไลค์ก็ได้มาทำการเป็น หนึ่งร้อยสิบสาม คนแล้วนะอ่าจาก สามสิบแปดนั่นเองนะครับเนาะก็เพิ่มมาก็ยังไม่สุดนะครับ เดี๋ยวมันจะอ่าสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าเนาะอ่าเดี๋ยวมันจะเติมจนกว่าจะเต็มนั่นเองนะครับยอดไลค์ตัวนี้ถ้าใครนะสนใจที่ปั๊มไลค์นะครับเป็นการดันโพสต์อ่าหรือว่าเปิดการมองเห็นของโพสต์นะครับหรือว่าเป็นการปั๊มแชร์ปั๊มคอมเมนต์ปั๊มไลค์นะครับเพิ่มความน่าเชื่อถือไปอ่าก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสามารถกดเข้ามาได้เลยอ่าปลอดภัยไม่ใช่รหัสผ่านต้องเว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ